สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานและทอดพระเนตรการแสดงในงาน 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 17:09 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลประธานชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยและสมทบทุนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงในงาน 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปวงผู้รู้คุณแผ่นดิน น้อมดวงจินถวายพระพร ซึ่งชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินจัดขึ้น เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 โดยเป็นการแสดงขององค์กรสมาชิกทั้ง 10 องค์กรอาทิ การขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุด โดยประธานชมรมผู้รู้คุณแผ่นดิน เพลง Echo และเพลง Somewhere Somehow โดยท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น การแสดงรำเฉลิมพระเกียรติฉัตรแก้วสิริกิติ์พระมิ่งมิตรนวมินทรา จากโรงเรียนราชินี การแสดงรำชัยชุดสายปัญญารวมใจเทิดไท้พระแม่แห่งแผ่นดิน จากโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ การแสดงจินตลีลาประกอบเพลงพระราชนิพนธ์เพลง Love at Sundown จากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์คอนแวนต์ และการแสดงชุดเย็นหยาดน้ำพระราชฤทัยเพื่อแผ่นดินประกอบเพลงพระราชนิพนธ์เพลงรักเพลงแสงเดือนและเพลง The Impossible Dream จากสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ ชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2549 โดยพระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อช่วยเหลือข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนและอาสาสมัครผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนรวมทั้งประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากเนื่องจากภัยพิบัติต่างๆ โดยมีสมาชิก 10 องค์กรประกอบด้วยสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์สมาคมศิษย์เซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมศิษย์เซนต์โยเซฟในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมนักเรียนเก่ามาแตเดอีวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมศิษย์วังหลังวัฒนาสมาคมสตรีภาคพื้นแปซิฟิกและเอเชียอาคเนย์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ สตรีวิทยาสมาคมในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สายปัญญาสมาคมในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา 9:33 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานกิจกรรมตำบลระแงงหนองหานอำเภอศรีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริภายใต้การดูแลของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาได้แก่กลุ่มผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ105พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านหนองไผ่ตำบลระแงงปัจจุบันมีสมาชิก63คนโดยในปี 2564 มีพื้นที่ปลูกข้าว709ไร่มีผลผลิตผ่านเกณฑ์กว่า324ตัน โครงการผลิตกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทานโดยชุมชนเพื่อนช่วยเพื่อนตำบลระแงงเพาะกิ่งพันธุ์ไม้ผล10ชนิดในปี 2563 ถึง 2564 ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นกิ่งพันธุ์พระราชทานไปแล้ว 9,368 กิ่งพันธุ์คงเหลือ 4,250 กิ่งพันธุ์ โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันตำบลช่างปีตำบลแตนและตำบลระแงงโดยพระราชทานกิ่งพันธุ์ไม้ผลพันธุ์ดีและพืชอาหารให้ชุมชนนำไปปลูกริมถนนและที่สาธารณะในหมู่บ้านเพื่อร่วมกันดูแลเมื่อมีผลผลิตสามารถแบ่งปันเพื่อบริโภคในชุมชน ในการนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์แปรรูปเสื่อกกของราษฎรบ้านหนองไผ่ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาได้ส่งเสริมและต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าหัตถกรรมพื้นบ้านโดยโครงการพัดพัดร่วมกับบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดภายใต้แบรนด์ Good Goose นำเสื่อกกมาออกแบบให้มีความทันสมัย นอกจากนี้ยังร่วมกับสาขาวิชาการออกแบบสิ่งทอคณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังทำโครงการพัฒนาการออกแบบอย่างยั่งยืนใช้หลักการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างปราชญ์ท้องถิ่นนักศึกษาอาจารย์ร่วมกันพัฒนาเพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์จากต้นกก ที่รักษาภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของท้องถิ่นไว้ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสกับสมาชิกกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนสมาชิกโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันและกลุ่มทอเสื่อกกเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เวลา 11:23 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานบ้านหนองแคนตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบที่ดำเนินการเมื่อปี 2563 เดิมพบปัญหามีพันธุ์ข้าวอื่นปะปนในแปลงจึงแก้ไขโดยให้สมาชิกไถพรวน2 ครั้งเพื่อกำจัดเมล็ดพันธุ์ตกค้างปัจจุบันมีสมาชิก 33 รายในปี 2564 ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์คุณภาพส่งจำหน่ายให้กับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ 12.9 ตัน ในการนี้ทอดพระเนตรการพัฒนาเสื่อกกของสมาชิกเริ่มดำเนินการเมื่อปี 2561 จากเดิมทอเสื่อลายพื้นบ้านจำหน่ายผืนละ 100 บาทต่อมาโครงการพัดพัดร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเข้ามาฝึกอบรมพัฒนาลวดลายใหม่และแนะนำเทคนิคการใช้สีประยุกต์ทอกับเศษผ้าออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิกระเป๋าเบาะรองนั่งและประดับเฟอร์นิเจอร์ช่วยเพิ่มมูลค่าซึ่งสมาชิกสามารถจำหน่ายในราคาที่สูงขึ้น ทั้งนี้ในปี 2556 มีพระราชดำริให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์เข้ามาส่งเสริมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมพันธุ์พื้นบ้านแก่สมาชิก 128 รายในโครงการส่งเสริมการทอผ้าย้อมสีธรรมชาติด้วยว่านหอมแดงฝางครั่งมะเกลือแก่นเขและมูลช้างโดยโครงการพัดพัดร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเข้ามาฝึกอบรมเทคนิคการย้อมเส้นไหมทั้งช่วยออกแบบลายใหม่อาทิลายลีลาวดีลายดอกหอมตอบโจทย์ความต้องการของตลาดตลอดจนอนุรักษ์การทอลายหางกระรอกซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวกุยจังหวัดสุรินทร์ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสชื่นชมการดำเนินงานและพระราชทานกำลังใจแก่ราษฎรที่เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านหนองแคนทรงตระหนักว่าการผลิตพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพต้องใช้ความมานะอดทนความละเอียดประณีตในการผลิตทุกขั้นตอนแม้จะมีอุปสรรคเรื่องสภาพอากาศแต่ทำได้ดีหากทำสำเร็จจะเป็นตัวอย่างให้กับพื้นที่อื่นได้ จากนั้นเวลา 13:38 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์ตั้งอยู่ที่บ้านกุงอำเภอสำโรงทาบทอดพระเนตรผลการดำเนินงานการผลิตและเก็บสำรองเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน มีสมาชิก 12 กลุ่ม 8 อำเภอ 3 จังหวัดได้แก่ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ รวม 422 คน พื้นที่ปลูก 3,913 ไร่ ปีที่ผ่านมาสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสำรองไว้เพื่อพระราชทานได้กว่า 1,390,000 ตัน โดยทรงตระหนักว่าราษฎรที่เข้าร่วมโครงการตั้งใจทุ่มเทและมุ่งมั่นที่จะผลิตพันธุ์ข้าวให้ประณีตจึงมีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาซื้อพันธุ์ข้าวที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานนำมาสีเพื่อบรรจุเป็นข้าวสารสำหรับบริโภคใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ว่าข้าวหอมมะลิจันกับผัก ด้านโครงการผลิตกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทานโดยชุมชนเพื่อนช่วยเพื่อนตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิพบว่าสามารถผลิตกิ่งพันธุ์ได้10ชนิดส่วนใหญ่เป็นมะม่วงหว้าและมะขามเปรี้ยวพระราชทานให้แก่ราษฎรและปลูกในพื้นที่สาธารณะไปแล้วกว่า 9,000 ต้นโดยมีหน่วยงานต่างๆช่วยส่งเสริมการทำเกษตรเช่นกรมวิชาการเกษตรพัฒนาการปลูกถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่น 6เริ่มปลูกในปี 2563 ซึ่งปลูกได้ดีเมล็ดใหญ่ กรมพัฒนาที่ดินส่งเสริมการทำสูตรปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนอกจากนี้ยังมีภาคเอกชนน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อพระราชทานแก่ราษฎรอาทิเครื่องอัดฟางรถเกี่ยวข้าวและเครื่องพ่นสารชีวภาพซึ่งจะช่วยทดแทนแรงงานคนเพิ่มความรวดเร็วทำงานได้ทันฤดูกาล ส่วนการใช้น้ำจากสระน้ำพระราชทานปัจจุบันสำนักงานสารสนเทศมูลนิธิชัยพัฒนาได้พัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำในสระให้เพียงพอแก่การเพาะปลูกขณะนี้ราษฎรเริ่มอ่านระดับน้ำเป็นใช้น้ำเพียงพอตลอดทั้งปีในอนาคตจะพัฒนาแอปพลิเคชันให้ความรู้เรื่องการใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกแก่เกษตรกรทั่วประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการส่งเสริมอาชีพที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาพัฒนาทักษะให้แก่ราษฎรมีสถาบันการศึกษาและบริษัทเอกชนช่วยพัฒนาลายเสื่อกกพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ทดลองนำเสื่อกกแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์เพิ่มรายได้ให้ชุมชน ซึ่งตลอดระยะเวลา 9 ปีของการดำเนินโครงการผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน ส่งผลให้ทุกวันนี้ประเทศไทยมีพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ดีมีคุณภาพ เกษตรกรมีความเข้าใจและเอาใจใส่การทำนาอย่างละเอียดประณีตทำให้พันธุ์ข้าวที่มีชื่อเสียงคงอยู่สืบไป จากนั้นได้มีพระราชปฏิสันถานกับกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนจังหวัดสุรินทร์ได้แก่กลุ่มสมาชิกบ้านขอนแก่น ตำบลหนองฮะ อำเภอสำโรงทาบ กลุ่มสมาชิกบ้านเกาะแก้ว ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ กลุ่มสมาชิกบ้านกุง ตำบลสำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบ กลุ่มสมาชิกบ้านหนองไผ่ ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ กลุ่มสมาชิกบ้านโคกไซงาม ตำบลบ้านจาน อำเภอสังขะ กลุ่มสมาชิกบ้านกันจโรง ตำบลกระหาด อำเภอจอมพระ และกลุ่มราษฎรบ้านฮอง ตำบลเพียราม อำเภอเมือง เพื่อพระราชทานกำลังใจให้เกิดความมานะ ตั้งใจผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิพระราชทานไว้ ช่วยเหลือเพื่อนเกษตรกรที่ประสบภัยเดือดร้อน และเผชิญความทุกข์ยาก
เท่าที่เห็นนี่ก็ ทำได้ ดีขึ้นมากทุกอย่างมีความ สวยงามแล้วก็ มีประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ ของที่ สำคัญที่สุดคืออาหารเพราะว่ามันก็ทำให้ สุขภาพเราดีแล้วก็ ไม่มีชีวิตอยู่ได้ อย่างเป็นสุขก็ เราก็ต้องก้าวต่อไป ของเราก็ อยากให้ มีได้ประสบพบเห็นสิ่งที่ดีๆสืบต่อไป เราก็จะทำด้วยกันต่อไปไม่ทิ้งกัน
ประธานองคมนตรีรับมอบเงินสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2565 วันนี้ที่หอประชุมเกษมจาติกวณิชการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจังหวัดนนทบุรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีประธานกรรมการโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยพร้อมคณะองคมนตรี รับมอบเงินจากสมเด็จพระพุทธจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกในฐานะประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและบริษัทในกลุ่มกฟผ.จัดทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อร่วมสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ประจำปี 2565 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ดำรงมั่นคงสืบไป พร้อมกันนี้เป็นประธานในพิธีเปิดเว็บไซต์โครงการ www.kstm.or.th ซึ่งกฟผ.นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาสร้างระบบในการบันทึกจัดเก็บข้อมูลสะดวกต่อการสืบค้น อีกทั้งยังเตรียมพัฒนาในส่วนของการวิเคราะห์และประเมินผล และยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์โครงการซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้สนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยมาตั้งแต่ปี 2547 เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิระวรคุณเสริมพรธรรมวโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระวชิระวรคุณเสริมพรธรรมวโรณวัดศรีรัตนธรรมารามอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ พระครูปลัดสุวัฒนพรหมมงคลคุณเสริมพรเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญนามว่าพระวชิระวรคุณ พระวชิระวรคุณผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมารามอุปสมบทเมื่อปี 2550 ณ วัดธรรมมงคลโดยสอบได้นักธรรมชั้นเอกและปรัชญาดุษฎีบัณฑิตมหาวิทยาลัยรังสิตนอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชาสมาธิชั้นสูงกับสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรจึงมีความรู้ข้อวัดปฏิบัติทั้งด้านสมถะและวิปัสสนาด้วยเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศึกษาพระธรรมสืบทอดพระพุทธศาสนาทำให้ได้รับรางวัลต่างๆอาทิรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปี 2560 และรางวัลเสาเสมาธรรมจักรประจำปี 2563
ผู้ราชการจังหวัดเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานมัสสูเจและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงและขว้างระเบิดใส่เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพราน 4914 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 49 ขณะตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณหน้าฐานปฏิบัติการบ้านมนังซีโปอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2565 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์และที่บ้านเลขที่ 47 หมู่ที่ 5 ตำบลแหลมตะโนด อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกู้เกียรติวงศ์ประพันธ์ผู้ราชการจังหวัดพัทลุงเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานวรวิทย์ทิพย์รักเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครบรอบ 59 ปี วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครบรอบ 59 ปีเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานกำเนิดมูลนิธิเมื่อปี 2505 จากมหาวาตภัยที่แหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีพระราชประสงค์ให้นำเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลพระราชทานเป็นทุนประเดิมก่อตั้งมูลนิธิและพระราชทานนามว่ามูลนิธิราชประชานุเคราะห์หมายความว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันและทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2506 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงตำแหน่งองค์พระบรมราชูปถัมภกได้พระราชทานแนวทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้รวดเร็วทั่วถึงและเป็นระบบทั้งการเชิญถุงยังชีพพระราชทานและมอบเงินสงเคราะห์เยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตนอกจากนี้ยังได้จัดสร้างเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ต้นแบบและมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งตลอด 59 ปีมูลนิธิได้ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยไปแล้วเกือบ 5 ล้านครอบครัวประมาณ 18 ล้านคน โอกาสนี้มีพิธีมอบรางวัลโครงการประกวดคลิปวิดีโอต้นกล้าแห่งแผ่นดินพิธีมอบรางวัลแก่นักเรียนทุนพระราชทานที่ได้ปริญญาตรีเกียรตินิยมและมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่เด็กกำพร้าที่ครอบครัวประสบสาธารณภัยซึ่งในปี 2565 มีนักเรียนทุนพระราชทานระดับอนุบาลถึงอุดมศึกษารวม 2,054 คน
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ที่ว่าการอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายวัลลภยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวน 2,074 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมทั้งจัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกตรวจสุขภาพและรักษาพยาบาลเบื้องต้น โดยมีผู้เข้ารับบริการ 77 รายส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบทางเดินอาหารและระบบผิวหนัง ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยส่งต่อ 5 ราย จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงพร้อมมอบถุงยังชีพและกระเป๋ายาพระราชทานแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสัก 3 ครัวเรือนยังความปลาบปลื้มในพระกรุณาธิคุณแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยอย่างหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้ถูกผลกระทบ 2,074 ครอบครัวใน 2 อำเภอคืออำเภอหล่มเก่าและอำเภอหล่มสัก
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ